สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรฟองสนาน official ช่องทางหลักอย่างเป็นทางการในการเผยแพร่คำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์นะคะ ในครั้งนี้จะกล่าวถึงเรื่อง ทหารยันไว้ อย่ายอมเล่นเกมศาลโลกค่ะ ไม่ใช่เฉพาะสมาชิกกลุ่มหัวหน้าดาวร้าย หรือในความหมายจากดวงเมือง คือรัฐบาลที่จะอึดอัดหลาย ๆ เรื่อง จากปรากฏการณ์ถูกบีบให้เดินทางแคบ ๆ อันเนื่องจากพฤหัสบดีตรึงกับพระเสาร์ในดวงเมือง ระหว่าง 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 ตามที่ได้เคยกล่าวไว้แล้วในเมื่อคลิปที่ผ่านมา เพราะสมาชิกฝ่ายหัวหน้าดาวดี หรือฝ่ายพระสยามเทวาธิราชทั้งประเทศ ก็คลางหือด้วยความอึดอัดคับข้องใจ ต่อท่าทีหน่อมแนม เชื่องช้า ไร้เดียงสาของผู้นำและฝ่ายการเมือง จากปัญหาชายแดนกัมพูชาเพื่อนบ้าน ด้วยมีการประทะกันที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนฝ่ายกัมพูชาจะนำประเด็นชายแดนไปขึ้นศาลโลก นี่ยังไม่นับรวมด้านอื่น เช่น มติแพทยสภาเป็นต้น แต่ในความอึดอัดสุดๆ ความสามัคคีได้บังเกิดขึ้น อย่างเรื่องช่องบก ก็พากันแห่สนับสนุนทหาร ให้รักษาอธิปไตยกันเอิกกระเริก เพราะศาลโลกที่กัมพูชาอยากเอาไทยขึ้น ไปสะกิดแผลเก่าคนไทยให้เจ็บ เพราะเรื่องเสียเขาพระวิหารไปจากคำตัดสินศาลนี้ เมื่อ 15 มิถุนายน 2505 ทั้งๆที่ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย ในฐานะโหรที่นั่งดูดวงเมืองมาตลอด จึงมีข้อคิดจากพื้นดวงเดิมดวงเมืองมาอ้างอิง ที่อาจจะเป็นประโยชน์บ้างในสถานการณ์ด้านความมั่นคงขณะนี้ เพื่อรักษาแผ่นดินไทยไม่ให้แหว่งไปอีก หลังจากเสียไปแล้ว 14 ครั้ง ตั้งแต่ตั้งเมืองรัตนโกสินทร์เป็นต้นมาดังนี้ เรื่องความมั่นคงหรือการสู้รบรักษาอธิปไตยของชาติ เมืองถูกออกแบบมาให้ลัทธิทหาร ความกล้าหาญนำหน้าเมือง หรือมีบทบาทสำคัญ อธิบายคือ ขณะย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาฝั่งกรุงเทพนั้น เป็นไปท่ามกลางการแตกแยกภายใน และศึกพระเจ้าประดุงกำลังก่อตัว เมืองจึงหาฤกษ์กำเนิดเพื่อวางเสาหลักเมืองให้พระอังคาร 3 ซึ่งเป็นตัวแทนลัทธิทหาร ความเข้มแข็ง กล้าหาญ นักรบ นักสู้ มุมานะ การต่อสู้ สงคราม เป็นศูนย์พาหะ หรือนำหน้าลัคนาเมือง พระอังคาร 3 สถิตในราศีพฤษภ ขณะที่ลัคนาเมืองสถิตอยู่ในราศีเมษ ในทางทักษะวันเกิดของเมืองที่เกิดอาทิตย์ พระอังคาร 3 นี้ยังเป็นตัวแทนของเดช คือพลัง อำนาจ ตบะ บารมีของเมืองด้วย พูดง่ายๆคือ ให้ทหารหรือลัทธิทหารสำแดงเดชออกหน้า เมื่อภัยความมั่นคงมาถึงเมืองนั่นเอง อ่านอีกแง่หนึ่ง เรื่องความมั่นคง ต้องหรือควรให้ทหารนำหน้าการเมือง พระอังคาร 3 ในราศีพฤษภนำหน้าพระอาทิตย์ดวงเดิม 1 ที่กลุ่มลัคนาในราศีเมษด้วยซ้ำ มาอ่านความสัมพันธ์ของทหารกับตำแหน่งอาณาเขตของประเทศ เขตแดน บ้านเกิดเมืองนอน ที่พระจันทร์ 2 เจ้าเรือนภพพันธุ สถิตราศีกรกฎ มาตรฐานเกษตราธิบดี เป็นดาวตัวแทนได้แน่ว่า ลัทธิทหารหรือกองกำลังทำให้อาณาเขตของประเทศเข้มแข็ง พระอังคารดวงเดิม 3 สถิตพฤษภโยค หลังพระจันทร์ 2 ในราศีกรกฎ พออ่านลัทธิทหารกับประชาชนที่พระจันทร์ที่ราศีกรกฎเป็นตัวแทนประชาชนในดวงเมืองด้วยก็จะออกแนวว่า ทหารมีประชาชนเหมือนญาติ และมีส่วนทำให้ทหารเข้มแข็ง พระจันทร์ 2 อยู่ภพที่ 3 สหัชชะของพระอังคาร 3 หรือโยกหน้าพระอังคาร ส่วนประชาชนมองทหารเป็นเพื่อน โชค ความสำเร็จโดยรวมของเมือง พระอังคาร 3 อยู่ในราศีพฤษภ ภพลาภะของพระจันทร์ 2 ในราศีกรกฎ หรือโยกหลังพระจันทร์ และมาอ่านความมั่นคงของบ้านเกิดเมืองนอนที่บรรพบุรุษสร้างไว้ หรือแผ่นดินไทยทั้งหมดที่พระจันทร์ 2 เป็นตัวแทนอยู่ภพพันธุ กับความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ด้านคดีความอนุญาโตตุลาการ รวมทั้งศาลโลกที่พฤหัสบดีดวงเดิม 5 สถิตราศีธนู ภพสุภะของเมืองเป็นตัวแทนอยู่ แม้พฤหัสบดีจะเป็นหัวหน้าฝ่ายธรรมะ หรือฝ่ายพระสยามเทวาธิราชของเมืองก็ตาม แต่เมื่ออ่านในเรื่องดินแดน เขตแดน กับกฎหมาย หรืออนุญาโตตุลาการ หรือการมีคดีกับต่างประเทศแล้ว โดยพื้นฐานดวงของเมือง กลับออกแนวลบต่อเมือง พฤหัสบดีดวงเดิม 5 สถิตราศีธนู มาตรฐานเกษตราธิบดี อยู่ในภพอริ ปัญหาอุปสรรคของพระจันทร์ 2 ที่สถิตในราศีกรกฎ ขณะที่เขตแดนหรืออาณาเขตของเมืองก็เสียหายหนักจากการมีคดีความหรือตัดสินทางศาล พระจันทร์ 2 ในราศีกรกฎอยู่ในภพมรณะของพฤหัสบดี 5 ในราศีธนู ตัวอย่างชัดๆเรื่องศาลหรือกฎหมายกับต่างประเทศ เรามักจะเสียเปรียบชอกช้ำครั้งมหึมา ชนะในเรื่องย่อมๆ เช่นกับทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส เรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขต จนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องทรงจำตัดแขนขาดเสียดินแดนไปมากมาย เพื่อแลกเอกราชทางศาลของชาติกลับมา แม้กระทั่งการเสียเขาพระวิหาร ก็เพราะคดีความศาลโลกด้วยเช่นกัน นานๆหรอกถึงจะชนะกับเขามาบ้าง เพราะพื้นฐานดวงเดิมของดวงเมืองเป็นแบบนี้ การอ้างหลักทั้งหมดนั้นอาจจะน่าเวียนหัวหรือถูกก่นว่า แต่ที่ทำไปเพื่อบ่งบอกว่า อย่างน้อยไม่โมเมทำนายโดยไร้หลัก ใช้ความคิดใช้จิตให้เลอะเทอะ แต่ขอสรุปไว้ให้ง่ายกว่าว่า เมื่อเกิดปัญหาความมั่นคงของดินแดนขึ้นมา ทหารต้องยันไว้ก่อน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็ต้องยันให้เมืองและประชาชนได้มีหลังพิง แต่ไม่ควรจะไปเล่นเกมขึ้นศาลโลก หรือเอาชาติใดมาไกล่เกลี่ย เพราะวันดีคืนร้าย ก็จะเป็นไปตามพื้นดวงชะตาเดิมของเมือง คือแพ้หรือเสียเปรียบมากกว่าชนะ ยันไปยันมา เมื่อสถานการณ์จะคลี่คลาย มันก็จะเกิดขึ้นเอง เป็นไปตามลีลาการเดินของดาว เหตุผลคือ รูปของดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่สถิตราศีเมษ รูปดวงเป็นกรรไกรหนีบแล้วคลายออก พระอังคาร3ในราศีพฤษภเดินทวนเข็มนาฬิกา ขณะที่พระราหู8ที่ราศีมีนเดินตามเข็มนาฬิกา สองดาวร้ายเดินแยกจากกันตามลูกศรชี้ อีกทั้งพื้นดวงเดิมของเมืองนั้น ทั้งอริหรือศัตรูเบา พระพุธเป็นตัวแทน ปัตตนิคือคู่ต่อสู้เปิดเผย พระศุกร์เป็นตัวแทน และเพื่อนตัวแสบเหมือนตัวด้วงมอดเคยกัดกร่อนเมือง พระราหูถูกวางไว้ในภพวินาศของเมืองทั้งหมด เพื่อให้ตกหุบเหวหรือเข้ามุมอับของดวงเมือง รอแค่จังหวะและลีลาการเดินของดาวมาถึงนั้น เช่น ศึกพระเจ้าประดุง หรือสงครามเก้าทัพที่กำลังข้าศึกมากกว่าไทยเกินเท่าตัว แต่เมื่อสู้เต็มที่แล้ว เกิดปัญหาภายใน พระเจ้าประดุงยกทัพกลับไปเอง ปัตตนิ วินาศ หรือคราวคอมมิวนิสต์ขึ้นสู่กระแสสู้รบกับรัฐไทย ทั้งทหาร ตำรวจ จนคอมมิวนิสต์ยึดได้พื้นที่ประเทศไทย เป็นป่าล้อมเมืองมาเรื่อยๆ รบกันเสียเลือดเนื้อไทยกันเองไปมาก ยันกันไปมา แต่สุดท้ายก็กลับมาร่วมกันเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย อริ วินาศ และรอบนี้ทหารช่วยยันไว้ก่อน เรื่องตาเมืองธม รอเมื่อพฤหัสบดีกับพระเสาร์หยุดตรึงกันในดวงเมือง ตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2568 แล้ว ความอึดอัดจะลดลง เพียงแต่มีข้อติงจากโหรภิญโญ พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติว่า การยันของทหารไทยต้องเป็นไปแบบสุภาพ เรียบร้อย แบบหล่อๆ ดูดี แต่ต่อยหนัก อังคาร 3 ในราศีพฤษภ เรือนพระศุกร์ 6 พอเหมาะพอควร แก่เหตุผลเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ไม่ให้เสียไปแม้แต่คืบเดียวเท่านั้น พระอังคาร 3 ในราศีพฤษภ มาตรฐานประเกษตร ราชาโชค ถ้าจะทำแบบซ่าบุกเข้าไปยึดดินแดนกัมพูชาเลย เหมือนคุณวีระสมความคิด ยุ อาการเราน่าจะแพ้ หรือแม้แต่การบุกยึดเกาะกง ที่ฝรั่งเศสเบี้ยว ไม่คืนให้ไทยแท้ๆ ก็อาจจะต้องคิดหนัก ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์ และแอดมินช่องโหรฟองสนาน Official สุดท้ายค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่องนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่นโหรฟองสนานจามรจันทร์กัน แล้วก็ขอย้ำนะคะว่า คลิปนี้จัดทำตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ